โอเควันนี้เรามาคุยเรื่อง การ adjust พวงมาลัยใน W176 นะครับ ก็ เขาเป็นพวงมาลัยแบบ 4 ทิศทางเนาะ บางคนก็ ผมว่าบางคนก็รู้อะบางคนก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวเราจะมา คุยเรื่องพวงมาลัยแล้วกันว่าเขาปรับยังไงได้บ้าง ปกติรถทั่วไปญี่ปุ่นก็จะปรับได้ประมาณนี้ขึ้นลง นะหรือบางคนก็จะปรับอยู่แค่นี้แหละ แต่จริงๆอะ4ทิศทางเขาคือ สังเกตครับเขาดึงออกมาได้ด้วย นะเพราะนั้น พวงมาลัย W176 Benz เนี่ย หรือว่า Cla Gla เนี่ยปรับอย่างนี้ได้หมดอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ดึงขึ้นได้ด้วย โอเค